ลิคงพรหมลิขิตอะไรต้องเจออะไรอีก แล้วที่อัพไอจีคืออะไรแม่
เอาแล้วชมพู่อดใจไม่ไหวขอแซวงานนี้แอฟถึงกับเดินหนี ถูกจับตามองว่าเมื่อไหร่แอฟทักษอรและนนกุลชานนท์จะพัฒนาความสัมพันธ์ จากคนคุยไปสู่แฟน หลังจากที่หนุ่มนนกุลออกมาสารภาพว่ากำลังจีบและคุยกันอยู่ ซึ่งก็จะเห็นโมเมนต์น่ารักของสาวแอฟทักษอรและหนุ่มนนกุลอย่างต่อเนื่อง และก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาหนุ่มนนกุลโพสต์ภาพคู่ ไปทานอาหารด้วยกันพร้อมแคปชั่นระบุว่า Happy Birthday ครับ งานนี้ชมพู่อารยาถึงกับแซวออกรายการสามแซบที่คุยกัน เรื่องอยากให้ว่าพาไปอยุธยาไปเจอพรหมลิขิตบ้าง แม่ชมพู่ก็พูดขึ้นมาทันทีว่าเดี๋ยวก่อนนะ พรหมลิขิตอะไร ยังต้องเจออะไรอีก แล้วที่อัพไอจีคืออะไรแม่ ต้องรอพรหมลิขิตอะไรอีกฮะ งานนี้สาวแอฟถึงกับยิ้มและเดินหนีพร้อมบอกว่าแม่ชมผิดคนแล้วยังไม่ได้อัพไอจีเลยค่ะ แม่ชมก็ได้บอกต่อว่าโทษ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 ที่เห็นเต็มไอจีเลยอะคืออะไร สาวแอฟก็บอกว่าอันนั้นคนอื่นอัพแม่ไม่ได้อัพ แถมพ่อหนุ่มยังแซวต่อว่าหน้าแม่ดูมีความสุขมากนะ แม่ชมก็บอกว่าไม่ต้องวาบแล้วนะ แหมเรียกได้ว่า shot feel กันไปมาแบบสุดๆ ไม่ต้องว่าไปหาพรหมลิขิตแล้วล่ะค่ะ เพราะตอนนี้ทางพรหมลิขิตเขาจัดให้คู่รักแล้ว นั่นก็คือสาวแอฟทักษอรและหนุ่มนนกุลชานนท์ที่มักจะใส่เสื้อคู่ชุดคู่กันตลอด ถึงจะปากแข็งว่าไม่ได้นัดกันมาก็ดูใจตรงกันตลอดเลยทีเดียวนะคะ สาวแอฟหนุ่มนนกุล ทางนี้ขอบอกเลยว่าเป็นทีมแม่ชมพู่อารยา อย่าวงอย่าวาบอะไรเลยค่ะสาวแอฟ อยู่เคียงข้างหนุ่มนนกุลแบบนี้ไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณนนกุลชานนท์ชมพู่อารยา และแอฟทักษอร
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า